ต้นโพทะเลจัดเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูงประมาณ แปดถึงสิบสอง เมตร ลำต้นโค้งและแตกกิ่งในระดับต่ำ ลักษณะของต้นเป็นทรงเรือนยอดแผ่กว้าง และค่อนข้างหนาทึบ เปลือกเป็นสีเทาอ่อนหรือสีน้ำตาล มีลักษณะเรียบหรือขรุขระ มีรอยแตกตามยาวเป็นร่องๆ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ด โดยจัดเป็นไม้กลางแจ้งที่ชอบแสงแดดจัด เจริญเติบโตได้ดีในสภาพดินแทบทุกชนิดที่มีความชุ่มชื้น และจะพบได้มากที่ตามดอนหรือตามชายฝั่งทะเล และตามริมแม่น้ำที่เป็นดินร่วนปนทราย มีเขตการกระจายพันธุ์เป็นวงกว้าง สามารถพบขึ้นได้ในแอฟริกา จีน อินเดีย ศรีลังกา ไต้หวัน ญี่ปุ่น เวียดนาม กัมพูชา ฟิลิปปินส์ รวมไปถึงภูมิภาคมาเลเซียในหมู่เกาะแปซิฟิก สำหรับในประเทศไทยสามารถพบได้ตามชายฝั่งทะเลทั่วไป และยังจัดเป็นพันไม้ประจำจังหวัดสมุทรปราการ ใบโพทะเลเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบคล้ายรูปหัวใจ ปลายใบกว้าง แหลมยาวถึงเรียวแหลม ส่วนฐานใบเว้าลึก ขอบใบเรียบ ใบมีขนาดกว้างประมาณ ห้าถึงสิบ เซนติเมตร และยาวประมาณ แปดถึงสิบห้า เซนติเมตร และมีเส้นใบออกจากโคนของใบประมาณ ห้าถึงเจ็ด เส้น ผิวใบด้านบนมีลักษณะเกลี้ยงและเป็นมัน ส่วนท้องใบเป็นสีเทาแกมน้ำตาลและมีเกล็ด ก้านใบมีความยาวประมาณ สิบหก เซนติเมตร และยังมีหูใบที่มีลักษณะเป็นรูปใบหอก ยาวประมาณ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่ง เซนติเมตร และหลุดร่วงได้ง่าย ผลโพทะเล ผลมีลักษณะค่อนข้างกลม มีผลเป็นสันตื้นๆ ห้าสัน ผลอ่อนเป็นสีเขียวอ่อน ส่วนผลแก่เป็นสีเขียวเข้ม มีวงกลีบเลี้ยงลักษณะคล้ายจาน ติดอยู่ที่ขั้วของผล เมื่อผลแก่จะแห้งแตกไม่มีทิศทาง ในผลมีเมล็ดอยู่หลายเมล็ด หรือมีเมล็ดสี่เมล็ดในแต่ละช่อง ลักษณะของเมล็ดยาวรีคล้ายเส้นไหม เป็นสีน้ำตาลอ่อน ค่อนข้างแบน ดอก ดอกเดี่ยวขนาดใหญ่ออกตามซอกใบ ริ้วประดับมีสามแฉก ติดอยู่บริเวณโคนกลีบเลี้ยง ร่วงง่าย กลีบเลี้ยงรูปถ้วยหนาแข็ง ปลายมีจักเล็กๆห้าจัก กลีบดอกสีเหลือง บริเวณตรงกลางด้านในสีม่วงเข้ม แล้วเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้มเมื่อใกล้โรย แฉกกลีบดอกรูปไข่กลับเบี้ยว ปลายกลมมน เกสรเพศผู้เชื่อมกันเป็นหลอด ประโยชน์ของโพทะเล ดอกผลและใบอ่อนสามารถนำมารับประทานได้ ต้นโพทะเลมีดอกที่สวยงาม เป็นไม้โตเร็ว และมีดอกขนาดใหญ่ จึงใช้ปลูกเป็นไม้ประดับและให้ร่มเงา ไม้ของต้นโพทะเลมีคุณสมบัติคงทน แข็งแรง ทนปลวก เนื้อไม้เหนียว ใส่กรอบตกแต่งได้ง่าย และขัดเงาได้เป็นอย่างดี มีสีแดงเข้มดูสวยงาม จึงสามารถนำมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เครื่องดนตรี เครื่องเรือน ใช้ทำกระดานพื้นหรือเครื่องตรึงต่างๆ ด้ามเครื่องมือ หรือทำพายแจวเรือ เป็นต้น
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน